เรื่องย่อละครเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์ตอนที่ 16 ออกอากาศวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม 2567 เวลา 20.30 น.ทางไทย PBS ช่องหมายเลข 3 หลังจากที่พระองค์เจ้าวิลาสรับบทโดยเอ๋ มณีรัตน์ได้ชิมและตัดสินการแข่งขันรสมือแกงเนื้อของคุณขำที่รับบทโดยทับทิม อัญรินทร์กับแม่อึ่งรับบทโดยนาแนน ภัคจิรา ทั้งคู่ก็เริ่มเปิดใจให้กันมากขึ้น รวมถึงความสัมพันธ์ของคุณขำและคุณสุด ซึ่งรับบทโดยฟิล์ม เฌอร์ลิษาก็กำลังไปได้ด้วยดี และในระหว่างนั้นก็ได้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น เมื่อมีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาด จึงทำให้เจ้าจางวางหมอ รับบทโดยบอมนนทัศน์เป็นห่วงและร้อนใจมาก ได้สั่งกำชับให้พระองค์เจ้าวิลาสเข้มงวดคนเข้าออกพระตำหนักใหญ่ในทันที โรคระบาดในครั้งนี้จะหนักหนาและคร่าชีวิตผู้คนไปมากน้อยแค่ไหน แล้วจะมียาหรือหมอที่ไหนรักษาโรคนี้ได้อย่างไร ติดตามรับชมได้ในละครเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์ ออกอากาศในวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคมนี้ เวลา 20.30 น.ทางไทย PBS ช่องหมายเลข 3 และทางแอปพลิเคชัน VIPA หรือ www.vipa.me